ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม นี่ครับ เนื่องจากมาอยู่2 คืนครับ เมื่อเช้า เพิ่งปล่อยเข้ามาครับ ปล่อยเข้ามาก็1 2 3 4 5 6แถวครับ ปล่อยมาเมื่อเช้านี่เองครับผม ก็ถ้าโรงงานไม่จอดอีกนะ ก็อาจจะได้ลงไปเร็วอยู่ครับ กลัวแต่โรงงานจอดครับเมื่อวานในโรงงานจอดหลายชั่วโมงอยู่ ก็เลยต้องได้นอนอีกคืนหนึ่งครับ เช้าก็เข้ามา นู่น อู้ตาเป็นไรเดี๋ยวเราไปดูตาก่อน ตาก็ตาเตือนแช่เต้ เตือนบ้าน สตาร์ทจนไฟแบตเตอรี่หมด น้ำมันหมด แยกไม่ขึ้น แยกขึ้นอยู่แต่สตาร์ทไม่ติด โอ้ฮิตาชิ EX 300เราดูแกลลอนน้ำสิครับ คำมัดไว้ ยกอ้อยสบายๆเลยคันนี้ รถใส่มา3 ตันนี่ บุ๊บบุ๊บเลยแบบสบายๆเลย ยกหัวก็ไม่ได้ยกหัวติด นี่ทำ roll bar เราต้องทำเผื่อยกหัวได้หน่อยหนึ่ง ยกแบบแล้วก็เอาไม้หรือเอาอะไรหนุนพอที่จะอย่างนี้ก็ต้องลอดอย่างเดียวครับ ลอดมุด ใครมีเทรลเลอร์ครับที่จอดไว้ก็นี่ครับ ทำแบบนี้มาวิ่งอ้อยได้เลย ดีกว่าเราจอดทิ้งไว้เฉยๆ คอยแต่ขนแมคโครกว่าจะได้ขนกว่าจะได้ย้าย เรามาทำคอกแบบนี้วิ่งอ้อยครับ นี้อันนี้เป็นรถไม้สับนะครับ ไม้สับเขาเอามา ผสมกับกากอ้อย เป็นเชื้อเพลิง ต้มหม้อน้ำโรงไฟฟ้า เป็นไม้สับไม้เบญจพรรณไม้แบบผสมหรือเปล่า ติดแหละพ่วง <laughs> คิดว่าจะสตาร์ท แต่ยังไม่สตาร์ทครับ ติดแล้วตา ติดแล้วติดแล้ว โอ้ เดี๋ยว spark <laughs> นู่น หกล้อคันนู้นก็เป็นไรอีกแล้วยกหัวอีกแล้ว อ้าวสตาร์ทไม่ติดครับ ดับเครื่องและสตาร์ทไม่ติด มันแบบไหนน้อหกล้อคันนั้น วันนี้เจอปัญหามีแต่รถ ส่วนรถคันนี้น้ำมันหมดครับ เราไปถามลูกพี่เขาหน่อย
เหยียบโอ้โหขาวสายเนาะ
บริษัทเดียวกันไหมลูกพี่นี่ มาคนละที่ป่ะ อ๋อ แต่ไม้แบบไหนนี่เป็นไม้รวม
อ๋อแต่ไม้มาจากที่เดียวกันแหละแต่รถคนละนี่
อ๋อ เป็นไม้รวมหรือไม้ยูคา ไม้รวมไม้เบญจพรรณแบบเนี้ย แยกอีกตาแยกอีก เกือบแล้วตาเกือบแล้ว
ผมมีกุญแจหน่อยผมจะขับ
<laughs>
มีกุญแจ
บิดกุญแจ ไป ตายแยกอีกตายแยกอีก แยกแยก อันตรายครับ รถยกหัวไม่ได้นี่ หนึ่งน้ำมันตันสองน้ำมันหมด มันก็อย่างนี้แหละ อ้าว หกล้อคันนั้นเป็นไรอีกแล้ว ต้องถอยดันตูดให้ครับ โอ้ ก็ยังดีนะที่เรามานอน2 คืนครับ รถพ่วงนี่บางทีมี3 คืนก็มี แต่รถหกล้ออ่ะ ไปได้เร็วอยู่ครับรถหกล้อ รถหกล้อได้อยู่วันละเที่ยว10 ล้อก็นับไปอาทิตย์หนึ่งได้2 เที่ยว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม